New Yamaha NMAX Connected Are you Max?
เฮ้ยธนะพรมอเตอร์2015นี่หว่า ศูนย์ยามาฮ่าด้วยอะลองเอารถเข้าไป turn ดูดีกว่า
ถูกใจให้ฟรีทำดีให้
ถูกใจให้ฟรีทำดี
พิมพ์บิชพิมพ์แบดเรียกกูพิมพ์
สวัสดีค่ะ ลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนดีคะ
พี่คะที่ร้านธนะพรรับ turn รถคันนี้ไหมคะ
รับค่ะลูกค้ามีเล่มเขียวมาไหมคะ
เล่มเขียวอ๋อตัวนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ ลูกค้าดูเป็นรถรุ่นไหนดีคะ
อยากได้รถประมาณ150 ซีซีอะค่ะพี่พอมีแนะนำไหมอะคะ
เดี๋ยวงั้นพี่พาไปดูนะคะ ที่มีสองตัวแนะนำนะตัวเองตัวนี้จะเป็น Yamaha NMAX
วันละแสนค่ะวันละแสนน่ะอยากจะใช้เงินบอกอีพี
เครื่อง155 ซีซี ตัวนี้จะเป็นแม็กทองตัวนี้จะรับประกันอยู่5 ปี 50,000 กิโล และอีกตัวหนึ่งถ้าตัวเองสนใจก็จะเป็น Yamaha AEROX
พี่คะแล้ว AEROX อะ AEROX มันมีตัว Y Connect เหมือน NMAX ไหมคะพี่
ตัว AEROX มี Y-Connect เหมือนกันมี8ฟังก์ชันเหมือนกันตัวเองใช่แล้วตัวเองดูเป็นสนใจดูเป็น AEROX หรือว่า NMAX ดี
ถ้าฟังก์ชันเหมือนกันนั้นหนูสนใจเป็น NMAX ค่ะ
ได้จากนั้นพี่ขอบัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะ
แค่ใบเดียวเหรอพี่
ใช่จ้ะ
ใบเดียวรู้หมดเลยเหรอพี่
ใช่จ้ะ
งั้นเอาไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ซูเปอร์แมนกับไอ้มดแดงดับเบิลวีแล้วพวกกูไม่สนว่ามึงกี่ซีซีแล้วเมียมึงจะสวยกว่าเมียกูอีกกี่ซีซีฮะมากันอยู่ในพับกูพกเป็นจีจีในใครอยากออกทริปมากระซิบ MP
อากาศร้อนจังเลยอะ หาอะไรกินก่อนดีกว่า
ดับเบิลสี่งานดีตีคู่แบบดับเบิลดี D W E U K Gram M C เป็นดีกุชชี่
อ้าว
F W
รถอยู่ไหนวะเนี่ย ร้านก็ต้องกว้าง
Riding on them boys like เงินเข้ามา like
เอารถไปจอดไหนวะ แล้วจะกลับยังไงวะเนี่ย อ๋อ ลืมไปว่าเรามี Y Connect แค่เข้าแอป Y Connect ไปที่ระบบ Parking Location ระบบจะนำพาไปที่จุดจอดรถล่าสุด
ตำแหน่งที่จอดรถ เป็นฟังก์ชันการแสดงตำแหน่งที่จอดรถจักรยานยนต์ โดยจับตำแหน่งที่การเชื่อมต่อหรือดับเครื่องยนต์ครั้งสุดท้าย โดยสามารถระบุวัน เวลา และช่วงเวลาที่จอดได้ พร้อมทั้งสามารถกดเพื่อค้นหาเส้นทางกลับไปหารถจักรยานยนต์ ผ่านทางแอปพลิเคชันแผนที่หรือ Google Map อย่างไรก็ตาม ระบบนี้จะไม่สามารถค้นหารถจักรยานยนต์ได้ ในกรณีที่รถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรม
ลองตามไปดูกันว่าเราจะเจอไหม
ถูกใจให้ฟรีทำดีให้
ใส่มาทีละสองทองเส้นเบอร์เรอสาวบอกกูยังมีกว่าดับบัญชี
การใช้งาน AEROX เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ ขับนิ่มนะฮะ ระบบเบรกโอเคใช้ได้เลย ครับ
ระบบดีค่ะดีถึงมากที่สุดค่ะอย่างยางอย่างระบบเบรกอะไรก็ดีค่ะว่าระบบเบรกเวลาหน้าฝนอะไรก็ขี่ตามถนนก็โอเคค่ะ แล้วก็ ยางไม่ลื่นเนาะ ก็เวลามีโทรเข้าอย่างแฟนโทรเข้ามาก็แจ้งเตือนเลยมีโทรศัพท์เข้าปกติไม่ค่อยได้ยิน
If you can พวกกูให้ crown on top rank